คำสั่ง if นะครับแบบมีทางเลือกนะครับ if แบบมีทางเลือกนะครับ if แบบมีทางเลือกที่สองนะครับ ก็คือเราจะมี if condition ถ้าสมมติมีสองทางเลือกนะครับ ก็จะมี statement นะครับ statement ที่หนึ่งก็คือจะให้มันทำคำสั่งที่หนึ่งในกรณีที่มันเป็นจริงเนี่ยนะครับ กรณีที่เงื่อนไขหรือว่า condition นี่มันเป็นจริงเนี่ยนะครับ เราจะให้มันทำอะไร แล้วกรณีที่มันไม่จริงล่ะนะครับ ก็คือ else เนี่ยนะครับ มันก็จะทำอะไรครับทำ statement ที่สองในกรณีที่มันเป็นเท็จนะครับ มันจะไม่เหมือนกับตัวแรกนะครับ ตัวแรกเนี่ยพอมันเป็นจริงมันถึงจะทำ statement หนึ่งถ้าเป็นเท็จเนี่ยก็คือมันจบเลยนะครับ มันจบเลย เรามาดูครับตรงนี้นะครับ เมื่อกี้นะครับ จากตัวอย่างเมื่อกี้นะครับ ผมให้ สิบสามเนี่ยนะครับ x เท่ากับ สิบสาม ก่อนนะครับ เป็นนะครับ เป็นหนึ่งนะครับ ถ้าตาม flowchart ก็จะเป็นหนึ่งนะครับ จากนั้นก็เอา x เนี่ยมาหารแบบ modulus แล้วก็มาเทียบกับศูนย์นะครับ ถ้ามันเป็นจริงนะครับ มันถึงจะพิมพ์นะครับ x เท่ากับเท่าไหร่ สมมติ สิบสาม is even number เป็นจำนวนคู่ แล้วก็ x ออกมา แต่ว่า สิบสาม เราดันเป็นดันหารแบบ modulus เนี่ย หารสองเนี่ย มันได้เท่ากับหนึ่งนั่นเองหนึ่งมันก็เลยทำไงครับ มันก็เลยมาที่ else นะครับ else ก็คือตัวนี้ แล้วก็มาพิมพ์อะไรครับ สิบสาม is odd number นะครับ odd number ก็คือเป็นเลขคี่นั่นเองนะครับ เป็นจำนวนคี่นะครับ เป็นจำนวนคี่นั่นเองนะครับ เราสามารถเขียน flowchart ได้นี้นะครับ ก็คือ flowchart แรกเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นการประกาศตัวแปรนะครับ ประกาศตัวแปรนะครับ จากนั้นทำไงต่อครับ เราก็มาที่อันที่สองเนี่ย ก็คือเป็นการใช้คำสั่ง if else ในการที่จะเช็คเงื่อนไขนะครับ ถ้ามันเป็นจริงนะครับ ถ้าเป็นจริงเนี่ยจะมาทำอันที่สามก็คือมา print percent d is even number นะครับ ส่วน นะครับอันที่สี่เนี่ย นะครับกรณีที่มันเป็นเท็จก็จะมาที่ตรงนี้ นะครับจากนั้นก็จบการทำงานนะครับอันนี้ก็คือเป็น flowchart เป็นตัวอย่างนะครับการใช้งานคำสั่ง if else แบบมีสองทางเลือกนะครับ ไม่จริงก็เท็จ ฉะนั้นนะครับ อันแรกมีแค่ทางเลือกเดียวคือจริงแล้วก็ไปกระทำ อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็จบการทำงาน ถ้าเป็นเท็จก็จบการทำงานเลย นะครับคราวนี้ เป็นคำสั่งแบบที่สามนะครับ if แบบที่สามเนี่ยจะมี หลายทางเลือกนะครับก็คือมี condition ที่หนึ่ง นะครับ มี condition ที่สองหรือแล้วก็มี condition ที่ n นะครับก็คืออาจจะมีหลายกว่าสามเป็นสี่ condition ห้า condition นะครับ statement นะครับก็จะเป็น statement หนึ่ง statement สอง statement n เหมือนกัน นะครับ ถ้า เป็น if นะครับแล้วก็ condition หนึ่ง เราจะไม่ใช้ if ซ้อน if ไปอีก นะครับ มี condition ที่สามเราก็จะไม่ใช้ if ซ้อน if เราจะใช้เป็น นะครับเราจะใช้เป็น อะไรครับ if อันแรกนะครับจากนั้นเราก็ใช้เป็น else if นะครับ else if นะครับ else if ไปเรื่อยนะครับ e l s e ใช้ else if นะครับ นะครับ มีกี่เงื่อนไขนะครับเราก็ใส่ไป นะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างการใช้งาน กรณีที่มี if หลายทางเลือกนะครับอย่างเช่น ตัวอย่างนี้นะครับเป็นโปรแกรมในการที่จะ คิดเกรดนะครับก็คือมีคะแนนเข้ามาสมมติมีคะแนนเต็ม หนึ่งร้อยนะครับ แล้วให้ คิดเกรดว่ามันจะอยู่เกรดไหนนะครับสมมติว่า แต่ไม่ใช่มี A มี B บวกมีอะไรนะครับก็คือเป็น A B C D แล้วก็ F นะครับสมมุติว่าเราได้ x เท่ากับหกสิบนะครับถ้าจริงๆก็คือเกรด อะไรครับเป็น C นั่นเองนะครับ จากนั้น นะครับมันเราก็ใช้การ compare นะครับ ถ้า <coughs> x มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะครับ and กันกับ x น้อยกว่าหรือเท่ากับห้าสิบ ครับมันก็อยู่ในเลนจ์ก็คือศูนย์ถึง ห้าสิบ จริงๆตรงนี้มันจะต้องเป็นน้อยกว่านะครับอ่าไม่มีเท่ากับนะครับก็คือต้องน้อยกว่าก็คือสี่สิบเก้านั่นเอง ตรงนี้มันจะได้เป็นสามก็คือเป็น F นะครับเป็น F นะครับตรงนี้ก็จะได้เป็น F นะครับพอมาเงื่อนไขที่สองนะครับเงื่อนไขที่สองคืออะไรครับมันก็เช็คว่า x มากกว่าหรือเท่ากับห้าสิบ หรือและนะครับและ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ น้อยกว่าหกสิบนะครับน้อยกว่าหกสิบนะครับไม่ใช่เท่ากับนะครับ มันก็จะเป็นอะไรครับตรงนี้ มันก็จะเป็น d dog นะครับ อันนี้ก็คือเงื่อนไขนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือ นะครับผลลัพธ์ออกมานะครับ ถัดมามันก็มาเทียบอีกนะครับ x มากกว่าหกสิบแต่ x น้อยกว่าหรือเท่ากับน้อยกว่าเจ็ดสิบนะครับตรงนี้มันจะเป็นอะไรครับอันนี้ไม่ใช่ไม่มีเท่ากับนะครับ compare นะครับอันที่หก เกรดก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น สี่ นะครับมันก็ทำมาเรื่อยเหมือนกันนะครับทำลงมาเรื่อยนะครับ อ่า x น้อย x มากกว่าเจ็ดสิบ นะครับมาก อ่าต้องต้องมีเท่ากับนะครับอันนี้ต้องมีเท่ากับด้วยนะครับ อ่ามากกว่าหรือเท่ากับแปดสิบนะครับ x มากกว่าหรือเท่ากับเจ็ดสิบนะครับแต่ต้อง x น้อยกว่าแปดสิบ นะครับ ก็เป็นเงื่อนไขที่ หนึ่ง สอง สามเงื่อนไขที่สี่นะครับ ผลลัพธ์ก็จะได้เป็นเกรด B ออกมาถ้าเข้าเงื่อนไขที่สี่นะครับเงื่อนไขสุดท้ายเนี่ยนะครับ x ต้องมากกว่า หรือเท่ากับแปดสิบนะครับแล้วก็ and กับ x อยู่ในช่วงน้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งร้อยนะครับเกินนั้นไม่ได้นะครับเกินนั้นก็จะเป็น error ไปนะครับ ก็จะเป็น เงื่อนไขที่ หกนะครับแล้วก็ผลลัพธ์ก็จะเป็น ผลลัพธ์ตรงนี้นะครับ สมมุติว่าผมป้อน x ผมให้ค่า x เริ่มต้นเท่ากับหกสิบมันจะเข้า เลขไหนครับ มันก็คืออยู่ในช่วง นะครับ else if x มากกว่าหรือเท่ากับหกสิบอ่าตรงนี้ใช่ไหมครับเงื่อนไขที่สามนั่นเองเงื่อนไขที่หนึ่ง หนึ่ง สองเงื่อนไขที่สามนะครับเงื่อนไขที่สามก็คือตรงนี้ เป็นจริงนะครับก็มาทำ อันที่เจ็ดก็คือ นะครับจริงๆมันต้องได้เท่าไหร่ครับตรงนี้เกรดจะต้องเป็น C นะครับตัวตีครับตรงนี้ฟอร์มได้หกสิบนะครับ C นะครับ เกรดเป็น C นะครับ โอเคอันนี้ก็คือเป็นการใช้งาน if else นะครับที่มี หลายทางเลือกนะครับ แบบสุดท้ายแบบที่สี่นะครับก็คือเป็นหลายทางเลือก นะครับแล้วก็จบด้วยถ้าไม่เข้าเงื่อนไข condition ใดๆเลยนะครับ condition หนึ่งก็ไม่ใช่ condition สองก็ไม่ใช่ condition สามไม่ใช่ condition n ก็ไม่ใช่นะครับ สุดท้าย ก็จะมาจบที่ statement m อะไรอย่างนี้นะครับก็จะคล้ายๆกับเมื่อกี้นะครับอย่างเช่น เรา ตามตัวอย่างเมื่อกี้นะครับเรามีเงื่อนไขที่หนึ่งนะครับ เงื่อนไขที่สอง เงื่อนไขที่สามนะครับเงื่อนไขที่สี่ โทษทีครับเงื่อนไขที่สี่นะครับเงื่อนไขที่ห้าเนี่ย เราป้อน x เท่ากับสองร้อยเข้ามามันไม่เข้าเงื่อนไขที่หนึ่งไม่เข้าเงื่อนไขที่สองก็ไม่เข้าเงื่อนไขที่สามก็ไม่เข้าเงื่อนไขที่สี่ก็ไม่เข้า เงื่อนไขที่ห้าก็ไม่เข้าแต่มันมาเข้าเงื่อนไขที่ อะไรครับ คือไม่เข้าเงื่อนไขใดเลยนะครับแสดงว่า your score is wrong นะครับก็คือคุณใส่ ใส่เงื่อนไขเข้ามาผิดหรือใส่ใส่คะแนนเข้ามาผิดนั่นเองนะครับ มันก็เลยเป็นคำสั่ง if else แบบที่สี่นะครับก็คือ มีทั้งตัวเลือกหลายตัวเลือกแล้วก็สุดท้ายถ้าไม่เข้าตัวเลือกไหนเลยนะครับก็มาเข้าตัวเลือกสุดท้ายที่เป็น else นั่นเองนะครับเป็น else นั่นเอง อันนี้เรามาดูแบบฝึกหัด นิดหนึ่งนะครับ แบบฝึกหัดเนี่ยนะครับ จงเขียนโปรแกรม และผังงานนะครับ flowchart จำลองโปรแกรมตรวจสอบสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่ง สิงหาคมนะครับสองห้าหกสาม ดังนี้นะครับโดยใช้คำสั่ง if else นะครับอาจจะใช้แบบไหนครับเมื่อกี้ อาจจะใช้แบบที่ ต้องใช้แบบที่สามนะครับก็คือมันมีหลายตัวเลือกนั่นเองนะครับ โดยให้ผู้ใช้งานป้อนตัวเลขเข้ามานะครับโปรแกรมจะตรวจสอบว่าสลากที่ป้อนเข้ามาถูก รางวัลตามข้อมูลของกองสลากหรือไม่นะครับโดยเช็คแค่รางวัลที่ให้สมมุติว่าเช็ครางวัลที่หนึ่ง นะครับกับรางวัลที่ สองพอนะครับ ถ้าเราจะเขียน flowchart ตรงนี้เราจะเขียนได้ไงครับ นะครับผมก็จะเริ่มเขียน flowchart นะครับ ก็คือ start นั่นเอง นะครับ start นะครับแล้วก็ ประกาศตัวแปร นะครับประกาศตัวแปร จากนั้นนะครับก็ไป เช็คเงื่อนไขที่หนึ่งก่อน นะครับเป็นจริงหรือไม่ก็คือเป็นรางวัลที่หนึ่งหรือไม่เนี่ย นะครับก็คือ เป็นรางวัลที่หนึ่งหรือไม่ถ้าเป็นนะครับเราก็ให้ congrats นะครับ นะครับถ้าไม่ใช่ล่ะ นะครับแล้วเป็นรางวัลที่สองหรือไม่ นะครับเป็นรางวัลที่สองหรือไม่ ก็คือเป็นรางวัลที่สองเหล่านี้หรือไม่ เนื่องจากวันที่สองมีหลายรางวัลนะครับเราอาจจะใช้ในการ ออกันใช่ไหมครับออกัน นะครับออกันเข้ามาช่วยนะครับ แล้วก็ให้ปริ้นว่าคุณถูกรางวัลที่สองนะครับ อันนี้เราก็ มานะครับถ้าไม่ใช่อีกก็ จบการทำงานนะครับก็คือจบการทำงานนั่นเอง นะครับก็คือจบการทำงาน นะครับอันนี้ก็เป็น flowchart ง่ายๆนะครับอ่ะ อันนี้เราลองเขียนโปรแกรมตาม flowchart ดูครับ อันนี้เราก็จะกลับไปที่ โปรแกรมของเราก่อนนะครับ เราก็ลบตรงนี้ออกก่อนนะครับ เราเหลือไว้แต่โครงนะครับแล้วก็ save as ก่อนเป็น เป็น exercise เป็น lotto lotto หนึ่ง lotto สองแล้วกันครับ save นะครับ จากนั้นเราก็มาดูว่าเงื่อนไขเรามันจะมีอะไรบ้างนะครับเรามี ตาม flowchart ของเราเนี่ยนะครับมีอะไรแบบไหนบ้างนะครับ เราก็ประกาศตัวแปรอะไรครับก็คือลอตโต้ที่ป้อนเข้ามานั่นเองนะครับลอตโต้ที่ป้อนเข้ามาเป็นตัวเลขนะครับเป็นจำนวนเต็มแล้วก็ int lotto นะครับอาจจะเท่ากับศูนย์เป็นค่าเริ่มต้นไปก่อนนะครับ จากนั้นตาม flowchart เราเนี่ยก็ต้องมาทำอะไรก่อนครับ ก็ต้องมา compare นะครับว่ามันเป็นรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่าก็ใช้ ก่อนที่จะ compare เราก็ต้อง อ ให้ user เนี่ยทำอะไรนะครับป้อน นะครับ enter your lotto เข้ามา enter your lotto นะครับเข้ามาก่อน จากนั้นก็มารับค่า lotto นะครับ scanf เปอร์เซ็นต์อะไรครับตรงนี้เปอร์เซ็นต์ d นะครับเปอร์เซ็นต์ d แล้วก็ and นะครับตั้งแต่เป็นตัวเลขเราใช้ and นะครับ and lotto นะครับ and lotto นะครับ จากนั้นเราก็เอาไป compare นะครับ โดยใช้คำสั่ง if นะครับ if นะครับ if เอ่อ lotto เท่ากับเท่ากับรางวัลที่หนึ่งคืออะไรครับห้าหกเก้าสามเก้าหนึ่งใช่ไหมครับห้าหกเก้าสามเก้าหนึ่ง นะครับ จากนั้น ให้ทำอะไรครับ ก็ printf นะครับ congrat นะครับ congratulation นะครับ congrat congratulation นะครับ นะครับ congrat congratulation นะครับ congrat congratulation นะครับ you won นะครับ you won the first prize the first prize นะครับ you won the first prize นะครับ you won the first prize นะครับ ก็คือคุณถูกรางวัลที่หนึ่งนั่นเอง นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ล่ะ อ่า มันถูกรางวัลเขาถูกรางวัลที่สองไหมนะครับ ก็คือเป็น else if นะครับ else if มีรางวัลอะไรบ้างเราก็ใส่มา เราก๊อปมาก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นลอตโต้เท่ากับเท่ากับ หนึ่งศูนย์หนึ่งหกสามสาม หนึ่งศูนย์หนึ่ง หกสามสาม นะครับ หรือ นะครับ หรือ มีกี่ตัวเลขแล้วก็ก๊อปมา นะครับห้าหนึ่งสองศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับห้าหนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับ หรือ ห้าสี่สี่ห้าสองห้านะครับห้าสี่สี่ห้าสองห้านะครับ หรือ เจ็ดหกเก้าเจ็ดเก้าเก้านะครับเจ็ดหกเก้าเจ็ดเก้าเก้านะครับ หรือ แปดสี่เก้า ห้าแปดหนึ่งนะครับแปดสี่เก้า ห้าแปดหนึ่งแปดสี่เก้า ห้าแปดหนึ่ง นะครับ ถ้าเข้าเงื่อนไขนี้นะครับ ก็ให้พิมพ์คำสั่ง print นะครับ print f congratulations you won the second prize นะครับ ก็คือคุณถูกรางวัลที่สองนั่นเองนะครับ คุณถูกรางวัลที่สองนั่นเอง นะครับถ้า flowchart บอกว่าไม่ต้องทำอะไรแล้วก็มีแค่สองอันนี้นะครับ ถ้ามีรางวัลที่สามที่สี่ไปแล้วก็ else if ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าสมมติว่าเขาป้อนมาผิดนะครับ else นะครับ เราก็อาจจะใช้เป็น sorry you you enter wrong number ก็ได้นะครับ sorry นะครับ you enter the wrong number อะไรก็ว่าหรือคุณไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งหรือคุณไม่ถูกรางวัลใดๆเลยก็ว่าไปนะครับนี่ผมให้ง่ายๆเป็น enter the wrong number แล้วกันนะครับ ครับจากนั้นก็กด save นะครับ กด compile นะครับแล้วก็ run ผมลองใส่ lotto lotto เป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสองสอง หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสองสองจริงๆมันไม่ถูกนะครับเราก็มาดูว่า เกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมมัน มันมาเข้า ที่สองได้นะครับ Congratulations you won the second prize หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สองสองสอง อ๋อโทษทีครับมันต้องมีคำว่าลอตโต้ด้วย อ่าตรงนี้เงื่อนไขจะผิดนะครับอ่าผมใส่เฉพาะตัวเลขมานะครับล็อต เราก็ต้องแก้บั๊กก่อนนะครับ อ่านะครับ เราต้องแก้บั๊กก่อนนะครับ เนื่องจาก นี้ผมน่าจะใส่เป็นบั๊กมาอยู่นะครับ มันไม่มีเท่ากับเท่ากับนะครับ ไม่มีเท่ากับเท่ากับ อ่า ผมลอง save แล้วก็ run ใหม่ดูนะครับ save นะครับ compile นะครับ แล้วก็ run อ่า สมมุติผม อ่า ผมใส่เป็นห้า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  Sorry you enter wrong number นะครับ ก็คือ อ่า ผมใส่เลขผิดนะครับ คราวนี้นะครับ ผมลองรันใหม่อีกที อ่า ผมใส่เป็น ห้า หกเก้า สาม เก้าหนึ่งนะครับ Congratulations you were the first type นะครับ โอเค ทำให้โปรแกรมเราทำงานถูกต้องแล้วนะครับ ดังนั้น เราก็ลองไปฝึกดูนะครับ การใช้งาน if else นะครับ ผมมีแบบฝึกหัดให้นะครับ ก็ให้ส่งตามเวลาแล้วกันนะครับ ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยนะครับ ก็สามารถไลน์เข้ามาถามได้ตลอดนะครับ อันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ